สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องตั้งเว่อนะคะ วันนี้ตั้งนะคะก็จะมาสร้างที่พักอาศัยในป่านะคะ ว่าแบบ1 ชั่วโมงนะคะ สร้างที่พักอาศัยในป่า1 ชั่วโมงนะคะมาดูกันเลยว่าแบบตั้งจะสร้างได้แบบประมาณไหนนะคะโอเคทุกคนอันนี้คือป่าจริงนะฟังเสียง นี่แหละทุกคนโอเคเราไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนตั้งคิดว่าแบบจะหาแบบพวกกิ่งไม้นะคะ มาทำเป็นไม่ใช่หาเป็นพวกแบบใบไม้กิ่งไม้ใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นที่นอนก่อนนะคะแล้วก็จะนอนพักแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำให้แบบมันยิ่งใหญ่อลังการมากมาย นี่นะคะ เป็นพวกนี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึง นี่นะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ตั้งก็ได้แบบเป็นพวกใบไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะไปวางถิ่นฐานนะคะ ว่าแบบจะสร้างกันตรงไหนดีนะคะ นี่นะคะ ทุกคนตั้งก็จะเอาใบไม้พวกนี้นะคะ มาวาง ใช่มาวางเฉยๆนั่นแหละทุกคน นี่ไงนี่ก็จะคือบ้านในป่าของเรานะคะ ก็คือนอนแบบนี้ได้เลยทุกคนนอนได้สบายๆเอื้อ <laughs> ทุกคนก็คือแบบ การที่แบบตั้งคิดว่านะการที่แบบเราจะมานอนในป่านะที่ที่แบบน่าจะปลอดภัยที่สุดก็คือเหนียงฉันออก <laughs> เอาไป โอเคนะคะ ทุกคนตั้งอ่ะคิดว่าแบบการที่แบบคุณจะมานอนในป่าใช่ไหมแบบถ้าคุณแบบไปแบบไม่ไปนานไม่ได้อยู่นานใช่ไหมที่ง่าย ๆที่สุดก็คือแบบ เปลนะคะ ทุกคนง่ายมากคือแบบมันอยู่สูงด้วยก็คือแบบกันจากพวกงูแล้วก็สัตว์ต่างๆ ใช่ไหมใช่เปล่าใช่เปล่าใช่ไหมใช่แหละเนาะ ใช่ง่ายๆโอเค ทุกคนตั้งก็ขอนอนแป๊บหนึ่งนะคะบ๊ายบาย โอ๊ยตื่นแล้วเช้าแล้วเหรอเนี่ยเราฉันมาอยู่ในป่าได้ยังไง นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ ตั้งก็ขอปิดช่องเพียงเท่านี้นะคะ ปิดช่อง ถ้าใครชอบคลิปแบบให้ตั้งแบบทำที่นอนนอนนอกบ้านพวกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เลยนะคะ บ๊ายบาย